ตัวอย่างการวิเคราะห์ฐานรากแพบนเสาเข็มด้วยโปรแกรม PLAXIS 3D ขั้นแรกนะคะทำการเปิดโปรแกรม เข้าไปสู่หน้าที่ต้องการกรอกข้อมูล จะเป็นการสร้างขอบเขตของงาน และเป็นการใส่ข้อมูลชั้นดิน และคุณสมบัติของดินชั้นต่างๆ จากนั้นทำการสร้างเพลทเพื่อจำลองฐานรากแพ และสร้าง Embedded Beam เพื่อจำลองเสาเข็ม ทำการสร้างเพจดังรูป ใส่ระยะ และทำการสร้าง Embedded Beam จากนั้นจะได้ภาพดังวิดีโอค่ะ และทำการใส่โหลดจากน้ำหนักอาคารลงบนเพลท เข้าสู่หน้า Mesh เลือกความละเอียดในการวิเคราะห์ และดูผลที่ได้จาก Mesh นี่คือผลที่ได้จากการวิเคราะห์ Mesh จากนั้นทำการประมวลผลจากโปรแกรม เลือกชิ้นส่วนที่ต้องการจะวิเคราะห์ผล Deform Mesh และ Deform Contour เพื่อดูการทรุดตัวของฐานราก Stress Contour และ Principal Effective Stress เพื่อดู Stress ที่เกิดขึ้นในดิน Axial Force in Pile เพื่อตรวจสอบกำลังรับน้ำหนักของเสาเข็ม Bending Moment in Raft เพื่อนำไปออกแบบเหล็กเสริมของฐานราก ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ